สำหรับท่าทีของประเทศไทยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาได้ร่วมแถลงผลสรุปการประชุมต่อท่าทีนะคะขณะเดียวกันค่ะสถานเอกอัครราชทูตประเทศต่างๆก็ร่วมแสดงความเสียใจค่ะ กระทรวงการต่างประเทศหน่วยงานด้านความมั่นคงและการท่องเที่ยวแถลงต่อสื่อมวลชนในช่วงเช้าวันนี้ถึงมาตรการรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศแถลงแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและขอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุดังกล่าวหายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วที่สุด ที่ประชุมมีข้อสรุปสำคัญคือการสร้างมาตรการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำพร้อมเตรียมตั้งศูนย์อำนวยการบริหารสถานการณ์เพื่ออำนวยความสะดวกในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะทบทวนกฎระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการครอบครองอาวุธปืนโดยเฉพาะเรื่องการดัดแปลงอุปกรณ์เพื่อใช้เป็นอาวุธเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำในอนาคตค่ะ โรเบิร์ต เอฟ. โกเดก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียเมื่อวานนี้ร่วมแสดงความเสียใจระบุว่าเป็นเรื่องที่น่าสลดใจและไร้ซึ่งเหตุผลพร้อมส่งกำลังใจให้ครอบครัวและญาติมิตรขอบคุณตำรวจไทยและเจ้าหน้าที่ผู้ให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินเบื้องต้นซึ่งปฏิบัติงานอย่างกล้าหาญ มาร์ค กูดดิ้งเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สยามพารากอนระบุว่าขออยู่เคียงข้างผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกคน เอกอัครราชทูต EU ประจำประเทศไทยแสดงความเสียใจต่อเหตุยิงพร้อมทั้งร่วมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บด้วย ด้านสถานเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทยออกแถลงการชี้แจงรายละเอียดสถานการณ์พร้อมขอให้ชาวอินโดนีเซียในไทยอยู่ในความสงบและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลหรือต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อสถานทูตได้ค่ะ มากุฎราชกุมารตวนกูอิสมาอิลสุลต่านอิบราฮิมแห่งรัฐยะโฮ มาเลเซียทรงโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียว่าพระองค์พระชายาพระโอรสและพระธิดาทั้ง4พระองค์และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ในโรงแรมใกล้กับห้างสรรพสินค้าพารากอนขณะเกิดเหตุ และนี่เป็นประสบการณ์ที่แย่ที่สุดของพระองค์ ทรงเข้าไปหลบในชั้นใต้ดินของโรงแรมและต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาเพราะไม่ทรงทราบข้อมูลที่ชัดเจนณเวลานั้นว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อขบวนรถมาถึงได้รับแจ้งว่าหากเดินทางไปสถานเอกอัครราชทูตสิงคโปร์จะใกล้กว่าเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วได้เสด็จพระราชดำเนินกลับรัฐยะโฮทันที กระทรวงการต่างประเทศมาเลเซียแถลงไม่มีชาวมาเลเซียเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุยิงที่พารากอนแต่หากต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อสถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยได้โดยตรงค่ะ